จ้า SawEsanBanthung จ้ามาเก็บหมักไซเนาะจ้าเนาะหมักไซหมักมะระขี้นก
ออกมาลา
ไปลวกกินกับแจ่วจ้า
มะระขี้นก
คือเขาต้องเปิดหาเนาะหน่วยมันอยู่ในเครือมันบ่
จ้า
เออในเครือมัน
เห็นบอก
ไหนเครือมันน่ะ
นี่เด้
นี่
เกีย
นี่เคลียร์
นี่ลักษณะเครือมันหน่วยมันเด้
นี่หน่วยมันหน่วยน้อยปุ่นตุ้มปุ่นหน่วย
เนี่ยหน่วยนึงอ่ะ
อ๋อ
ย่อยอยู่
จ้าอ๋อนี่จ้าลักษณะหน่วยเนาะจ้ามะระขี้นก รสขมเนาะมีรสขมแต่ว่าลวกกินกับแจ่วแซ่บหลายจ้า
ขมขม คุณค่าทางสารอาหารเยอะด้วย
จ้า
แก้ความดันด้วย
หน่วยแบบนี้มันแก่แล้วจ้า นี่เนาะจ้าลักษณะหน่วย เอาไปลวกกินกับแจ่วจ้าแซ่บหลายรสขมๆอำลำ